เฮ้ย เฮ้ย พลอย ดูดีนะเนี่ยบ้านเธออะโหนี่ขนาดฉันมาแป๊บเดียวฉันยังอยากนั่งทำงานแล้วเนี่ย
โหกิฟเวอร์ไม่ถึงขนาดนั้นซะหน่อย
เออแล้วนี่พ่อแม่พลอยเขาจะไปนานแค่ไหนเหรอ
อืม ก็คงจนกว่าโปรเจกต์ที่บรูไนจะเสร็จนั่นแหละ ฉันเลยต้องอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ถ้าไม่ใกล้ที่ทำงานใหม่ฉันนะไม่มีทางมาอยู่หรอก
โหก็ไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ว่าแต่กิฟจ๋า จะไม่มาอยู่เป็นเพื่อนกันจริงๆอะเหรอดูสีห้องก็ตั้งเยอะตั้งแยะ แถมจากนี่ไปที่ทำงานเธอก็ใกล้นิดเดียว ใจคอจะทิ้งเพื่อนกันได้ลงเหรอ
โอ้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นพลอยแต่อาม่าเราอ่ะเขาอยู่ที่บ้านคนเดียวเราก็ต้องกลับไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
อย่างนี้ฉันก็เหงาแย่ดี
เฮ้ยแต่พลอยไม่ต้องเป็นห่วง วันนี้เราพาเพื่อนมาด้วยคนนึง มาอยู่เป็นเพื่อนพลอยโดยเฉพาะเลยนะ รอแป๊บนึงอยู่ในรถเดี๋ยวมา เต้นเต้นเต้นนี่ไง อ้าวทำไมทำหน้าผิดหวังอย่างนั้นล่ะจ๊ะเพื่อน เนี่ย เราเอารูปพระเยซูมาให้เตือนใจพลอยเลยนะ ว่าพลอยมีเพื่อนดีๆอย่างพระเยซูอยู่ใกล้ๆเสมอ
เพื่อนเหรอ กิฟ เพื่อนอะต้องคุยกันรู้เรื่องเข้าอกเข้าใจกันใช่ไหม
อืม
แล้วเราอะเป็นผู้ช่วยดีไซเนอร์ทำงานแฟชั่นนะ แล้วดูพระองค์สิ
อ้าวทำไมอ่ะ
โธ่ก็ชุดเนี้ยมันตั้ง2,000กว่าปีมาแล้วเราว่านะพระองค์อะไม่เข้าใจโลกแฟชั่นของเราหรอกแล้วอย่างนี้จะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงล่ะ
โหพลอยเธอก็พูดเกินไป พระเยซูไม่เคยล้าสมัยเลยนะ
โอเคโอเคไม่อยากเถียงเธอแล้ว เอาตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันจะได้ดูแลบ้านตอนไม่มีใครอยู่
โหดูพูดเข้าสิ
กีฟหิวแล้วอ่ะไปหาอะไรกินกันเถอะ ไปเถอะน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 ะ
เธอพระเยซูนะ
เชื่อเราดีเรากับพระเยซูอะเข้ากันไม่ได้หรอกเรามันกระดกกระเดะจะตาย
จริงๆแล้วพระเยซูเป็นเพื่อนเธอได้จริง
อยากกินอย่างอื่นอยากกินเกี๊ยวซ่า
เออเราก็อยากกินเหมือนกัน
ไปโออิชิไหม
เฮ้ยแต่
ไม่เคยแคร์ หัวใจใคร อยากจะทำที่ตัวฉันเองพอใจ คิดว่าเธอ ไม่เข้าใจ ต่างกับฉันทางใครก็เดินกันไป แล้ววันหนึ่ง รู้ตัวเองสิ่งที่ฝันนั้นเกินเอื้อมมือคว้าไป ไร้เรี่ยวแรงเหงาเดียวดายและไม่รู้ว่าใครที่จะเข้าใจ กลับมาคิดถึงว่าลืมเธอไป คนที่รักฉันไม่เคยไปไกล และคงเป็นความเข้าใจผิด ที่คิดว่าตัวเธอไม่รู้ใจ กลับมาได้ไหม กลับมาตามใจ ให้คนที่หนาวได้เจอไออุ่น เปลี่ยนใจเงาเงา เปลี่ยนวันเทาเทา เปลี่ยนให้สวยงามด้วยความรักเธอ ผิดไปแค่ไหน จะยอมโดยดี กลับมาครั้งนี้ฉันพร้อมจะทำให้เธอไม่หนักใจ ฉันยอมให้เธออยู่ข้างกาย รักเธอทั้งหัวใจ ฉันเคยหาเพราะความต่างได้แต่คิดเราจะเข้ากันได้ไง เพิ่งเข้าใจ ไม่ยากเลย แค่ให้รักมาเป็นสะพานเชื่อมใจ ที่เธอรักฉัน ฉันเคยมันไป ไม่แลไม่สนขอทำตามใจ และวันเวลาก็สอนใจ อย่าลืมว่ามีใครที่รักเรา กลับมาได้ไหม กลับมาตามใจ ให้คนที่หนาวได้เจอไออุ่น เปลี่ยนใจเงาเงา เปลี่ยนวันเทาเทา เปลี่ยนให้สวยงามด้วยความรักเธอ ผิดไปแค่ไหน จะยอมโดยดี กลับมาครั้งนี้ฉันพร้อมจะทำให้เธอไม่หนัก ใจ ฉันยอมให้เธออยู่ข้างกาย
<sighs> พี่ว่าเธอคงไม่เหมาะกับ งานนี้ ดูเหมือนความสามารถของเธอยังไม่พอ พี่คิดว่าคงจะให้คนอื่น ทำก็แล้วกัน <sighs> พี่ว่าเธอคงไม่เหมาะกับงานนี้ ดูเหมือนความสามารถของเธอยังไม่พอ พี่ว่าเธอคงไม่เหมาะกับงานนี้ ดูเหมือนความสามารถของเธอยังไม่พอ
ที่จริง พลอยก็ อาจจะไม่ได้เหมาะกับงานแฟชั่นไปมากกว่าพระองค์หรอก แต่ว่าพลอยรักงานด้านนี้นี่นะ ถ้าพระองค์เป็นเพื่อนกันจริง ก็คงเข้าใจใช่ไหมล่ะ พลอยไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว พระองค์ฟังอยู่หรือเปล่า ช่วยพลอยด้วย
กลับมาได้ไหม กลับมาเติมใจ ให้คนที่หนาวได้เจอไออุ่น เปลี่ยนใจเงาเงา เปลี่ยนวันเทาเทา เปลี่ยนให้สวยงามด้วยความรักเธอ ผิดไปแค่ไหน จะยอมโดยดี กลับมาครั้งนี้ฉันพร้อมจะทำให้เธอไม่หนักใจ ฉันยอมให้เธออยู่ข้างกาย รักเธอทั้งหัวใจ ฉันเคยห่าง เพราะความต่าง ได้แต่คิดเราจะเข้ากันได้ไง เพิ่งเข้าใจ ไม่ยากเลย แค่ให้รักมาเป็นสะพานเชื่อมใจ ที่เธอรักฉัน ฉันเคยเหมือนไป ไม่ละไม่สน ขอทำตามใจ
ขอบคุณนะกิฟ
โอ้ย ไม่เป็นไร เราเพื่อนกันอยู่แล้ว เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ สบายใจขึ้นแล้วเนาะ พลอยแต่พลอยรู้ไหม ว่าเราเองก็อยู่กับพลอยช่วยพลอยไม่ได้เสมอหรอกนะ แต่พระเยซูอ่ะ เป็นเพื่อนที่จะคอยอยู่กับพลอยเสมอ คอยรับฟัง ให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยพลอยในทุกๆเรื่อง รวมถึงโลกแฟชั่นที่พลอยรักด้วย ที่สำคัญอ่ะ พระองค์เข้าใจตัวพลอยมากกว่าที่พลอยเข้าใจตัวเองเสียอีก เพื่อนอย่างพระเยซูอ่ะ หาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะพลอย
พลอยรู้แล้วล่ะ ว่าพระเยซูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย พระองค์ไม่ใช่แค่เข้าใจโลกแฟชั่นเท่านั้น แต่พระองค์เข้าใจโลกทั้งใบของพลอยเลยต่างหาก พลอยคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะ
แล้ววันหนึ่ง รู้ตัวเอง สิ่งที่ฝันนั้นเกินเอื้อมมือคว้าไป ไร้เรี่ยวแรงเหงาเดียวดายและไม่รู้ว่าใครที่จะเข้าใจ กลับมาคิดถึงว่าลืมเธอไป คนที่รักฉันไม่เคยไปไกล และคงเป็นความเข้าใจผิด ที่คิดว่าตัวเธอไม่รู้ใจ กลับมาได้ไหม กลับมาตามใจ ให้คนที่หนาวได้เจอ ไออุ่น